ใครที่มาแบบไม่ครบ 10หรือว่ามาแค่คน2คนก็มาสามารถมานอนพักที่ บ้านพี่คำสิงห์ได้นะครับเขาแนะนำก็เป็นบ้านหลังเบอร์7นี่นะครับ จะลองเปิดเข้าไปดูนะครับเจ้าของบ้านอนุญาตแล้วนะครับ ก็ห้องนี้จะเป็นห้องพัดลมนะครับ ขออนุญาตครับ นี่โอ้โหนอนได้ 3-4 คนยังได้เลยนะครับ นอนได้ 3-4 คนยังได้นะครับ <coughs> ผมว่า 3-4 คนได้แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับนี่ ห้องน้ำในตัว โอ้โหห้องน้ำทำอย่างดีนะครับ แค่ จะมองไม่เห็นนะครับเพราะ ด้านนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำด้านนี้ก็เป็นชักโครกนะครับ ผมไม่กล้าเปิดไฟเดี๋ยว เอาเท่านี้ก่อนนะครับ และที่สำคัญห้องนี้ถูกมากนะครับ ห้องนี้ถูกมาก หลังละ300 บาทต่อคืนนะครับแล้วก็คนที่มาแค่คน2คน3คนเนี่ยก็มานอนรอที่นี่แล้วก็แจมกับกรุ๊ปทัวร์ที่จะขึ้นไปที่ น้ำตกได้นะครับ Wi-Fi ก็มีนะครับห้องเบอร์7นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ